ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาช่างขี้ยาง ขายขี้ยางอีกแล้วมื้อนี้ มาเกือบบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ยเกือบแล้วแหละ เดี๋ยว เกือบแล้วแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ยฝั่งนั้นยังอยู่โอ้ฝั่งนั้นพุ่น ยังอยู่แต่ก็บ่หลายดอก ดูดิ กำลังสร้างพี่น้องตัวนี้ก็ได้ มามามาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เออเบิ่งนี่ดูสี่ถุงอันนี้มันที่ได้จักกิโลนี่ คือโพดแท้ ยัดได้ยัดดีเนาะ อ๋อ โอ้สองคนบุขึ้นได้
คนบ่ขึ้น
เออ โอ้ยังอีกถุงนึงวะนี่ มาลองเบิ่ง
ห้าร้อยสามสิบค่าตัว
อยู่นี่แม่นบ่สี่ถุงนี่
เออสี่ทุ่มครึ่ง
เออเอาเอาลองเบิ่ง โอ้ย่านกลัวอยู่เดินี่ โอ้โห
เอาบ่ขึ้น
ยกบ่ขึ้นเลย ก้อนใหญ่โพดเลยเนาะ อืม
จบแต่เดี๋ยวคนว่า <laughs> เฮียสามกิโล
สี่ถุงสี่ถุงครึ่งว่าได้อยู่ดอกเนาะ ห้าร้อยนี่ได้ได้ได้ห้าร้อย
เออมันห้าร้อยห้าสิบ
ตัวไหนแล้วฮะ
เกือบหกร้อยมันวายดิ
เกือบหก <laughs> เกือบหกร้อย
ห้าแปดแปดลบสอง สี่สอบสี่สอบ
โอ้สี่ศอกก็บ่ธรรมดาเด้อนี่
ออกข้างนอกคุณรู้บ่ได้บ่ไอ้
สี่ถุงสิ เอา
เบิดเลยบ่ครับ สามเจ็ดห้า
คุณน่ะ สอนกับเจ้าหยัดเนาะ อันนี้ก็สิเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย เออยังบ่ยังฮะ เออประมาณนี้แหละ มันก็ยังบ่หลาย ยังน้อยเดียวบ่หมดดอกนี่ก็ได้ เออบ่หมดยังอีก รถพ่วงหนึงพู้นแหละ โอ้ยขนาดเลยนะ จักถุงอ่ะนะ เจ็ดร้อยหกสิบโลว่า เต็มแล้วพวกนี่พี่น้อง โคตร ยอกไปแล้วรออีกพวกหนึ่งวันนี้ พูดอ่ะ รอรถ มาเบิ่งยังหลายปันใดพี่น้อง ยังหลายเติบได้พูดอ่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ได้ อู้
สามหนึ่งหกตัดดิน สามหนึ่งหก เอาเบิร์ดเพื่อเดียวบหรือสิบวกเอา
<laughs> เปลี่ยนใจ
เสียสกอนสัน สามสามแปดมีบวก
นี่เด้พี่น้อง ยังฝั่งนี้บัดนี้ ฝั่งนั้นใกล้สิหมดแล้วฝั่งนั้นกำลังสร้าง รถก็มาแล้วล่ะ ช่วงนึงท่ารถ กำลังสร้างอยู่ นี่เด้ ยังสั่นนี่แหละสิบ่ได้ ท่าเราพี่น้องเอ้ยเขาเอาเงินไปจ่ายให้กับเจ้า เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ